สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วนะคะ ที่เราเรียนออนไลน์กันนะคะ วันนี้เราก็ยังเรียนในรูปแบบวิธีทัศน์การสอนนะคะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูผู้สอนนะคะ ครู Maliwan Thonbot วันนี้เราจะเรียนเรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2รายวิชาการงานอาชีพง15101 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ง 1.1 เข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรม และลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว ตัวชี้วัดง 1.1 ป.5/2 ใช้ทักษะการจัดการในการทำงานอย่างเป็นระบบ ประณีต และมีความคิดสร้างสรรค์ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 อธิบายหลักการสำคัญในการซ่อมแซมเสื้อผ้า ข้อ 2 จำแนกวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าได้เหมาะสมตามลักษณะการชำรุด ข้อ 3 เห็นประโยชน์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้า สาระสำคัญ หลักการสำคัญของการซ่อมแซมเสื้อผ้า คือ ต้องเลือกวิธีการให้เหมาะสมกับลักษณะการชำรุดของเสื้อผ้า ใช้ได้สีเดียวกัน หรือสีใกล้เคียงกัน สีเสื้อผ้าที่จะซ่อมแซมนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เกิดความกลมกลืนสวยงาม และทนทานต่อการใช้งานนะคะ นักเรียนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนเกี่ยวกับ การเลือกลักษณะของการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ว่าเราจะใช้วิธีการใดในการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าของนักเรียนหรือสมาชิกในครอบครัวเคยชำรุดหรือไม่คะนักเรียน เคยนะคะ ส่วนใหญ่ก็เคยและไม่เคยนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเคยเพราะว่าการเล่นของนักเรียนนะคะ เช่นชุดพละที่นักเรียนเล่นนะคะ อาจจะมีความผิดพลาดโดยการดึงเสื้อกัน แล้วก็จะมีรอยฉีกขาดด้านข้างเป็นประจำนะคะ เสื้อผ้าดังกล่าวชำรุดอย่างไรคะนักเรียน ตะเข็บข้างเสื้อขาดจะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ นักเรียนทำอย่างไรคะกับเสื้อผ้าที่ชำรุด ก็คือจะต้องซ่อมแซมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมแซมด้วยตนเองนะคะหรือให้คุณพ่อคุณแม่ซ่อมแซมให้นะคะ หรือบางตัวนะคะไม่สามารถซ่อมแซมได้แล้วก็คือทิ้งไปเพราะใช้มานานแล้วนะคะ แล้วซื้อเสื้อผ้าใหม่นะคะ ถ้าต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายนักเรียนควรทำอย่างไรกับเสื้อผ้าที่ชำรุดคะนักเรียน นักเรียนก็ต้องซ่อมแซมด้วยตนเองนะคะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเสื้อผ้าใหม่ นะคะเสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นประจำนะคะอาจเกิดการชำรุดเนื่องจากการทำกิจกรรมต่างๆนะคะระหว่างวันหรือเสื่อมสภาพเพราะใช้งานมานานมากนะคะการซ่อมแซมจึงเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เสื้อผ้าใช้งานได้ต่อไปนะคะโดยไม่ต้องซื้อใหม่นะคะซึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัวอีกด้วยนะคะ นักเรียนการซ่อมแซมเสื้อผ้ามีหลักการอย่างไรบ้างคะ ใช้วิธีซ่อมแซมตามลักษณะการชำรุดใช่ไหมคะ และใช้สีเดียวใช้ได้สีเดียวกับผ้านะคะหรือสีใกล้เคียงกับเสื้อผ้าที่จะซ่อมแซมนะคะเพื่อให้สีกลมกลืนกันนะคะการซ่อมแซมเสื้อผ้ามีวิธีใดบ้างคะนักเรียน มีทั้งหมด5วิธีนะคะก็คือมีการเนาการด้นการสอยการปะและการชุน5วิธีนี้เป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ถ้าซ่อมแซมได้ถูกวิธีจะเกิดผลอย่างไรคะนักเรียน เสื้อผ้าก็จะใช้งานได้นานนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเสื้อผ้าใหม่ด้วยนะคะ เรามาดูวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการต่างๆนะคะ การเนานะคะส่วนใหญ่แล้วจะซ่อมแซม นะคะ ได้ที่ชายเสื้อหลุดเล็กน้อยนะคะก็คือการเนาเช่น เสื้อผ้าชุดพละของนักเรียนจะเป็นตะเข็บข้างใช่ไหมคะถ้าเกิดขาด นักเรียนก็เนานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขาดไปมากกว่าเดิมนะคะจะได้ซ่อมแซมได้ง่ายขึ้นนะคะต่อไปการด้น การด้นก็จะซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ตรงตะเข็บเสื้อขาดออกจากกันนะคะเพื่อ ทำให้เสื้อสามารถใช้งานได้ นะคะขึ้นมาอีกนะคะต่อไปการชุน เช่นการชุนแบบตานกแก้วนะคะก็คือจะต้องมีรอยขาดไม่ใหญ่มากนักนะคะลักษณะการขาดก็จะเป็นพวกรูปวงกลมอะไรแบบนี้นะคะก็คือชุนเพื่อให้ใช้งาน ได้มากขึ้นนะคะต่อไปการปะ นะคะ การปะจะต้องมีรอยขาดขนาดใหญ่นะคะ ก็คือจะต้องมีผ้าอีกหนึ่งชิ้นมาปะนะคะเพื่อให้ เสื้อหรือ ผ้าชิ้นนี้ใช้งานได้นะคะต่อไปการสอย การสอยส่วนใหญ่แล้วเอาไว้สำหรับซ่อมแซมได้ที่ชายกระโปรงหลุดลุ่ยนะคะหรือชายกางเกงของนักเรียนหรือชายกระโปรงของนักเรียนจะเป็นส่วนใหญ่เช่นการสอยซ่อนด้ายนะคะ การซ่อมแซมเสื้อผ้าให้ทนทานต่อการใช้งานนะคะและกลมกลืนสวยงามนะคะจำเป็นต้องเลือกใช้วิธีการซ่อมแซมให้เหมาะสมนะคะกับลักษณะการชำรุดและใช้ด้ายสีใกล้เคียงกับเสื้อผ้าที่จะซ่อมแซมด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูมี งานให้นักเรียนทำหนึ่งอย่างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะวันนี้คุณครูให้ทำอะไรคะให้นักเรียนจับคู่วิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าให้ถูกต้อง มีทั้งหมด5ข้อเมื่อสักครู่นี้เราเรียนกันไปแล้วนะคะ เช่นการเนาการเนาจะต้องคู่กับข้อไหนนะคะนักเรียนก็โยงเส้นทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ สัปดาห์นี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ